สวัสดีครับ สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนนะครับ อ่ะวันนี้ก็เป็นวันที่เราขึ้นบทที่สองแล้วนะครับ อ่ะจะเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ ที่ ดีกรีสูงกว่าสองนะ อ่ะก็เริ่มที่เลขสามก็แล้วกันนะครับ หรือดีกรีกำลังสามนั่นเองนะ อ่ะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้ผมจะ ทำการสอนสักก่อนนะครับ สักตัวอย่างสองตัวอย่างนะครับ กันลืมนะ อ่ะก็จะเป็นเรื่องของผลบวกกำลังสามนะครับ แล้วก็ผลต่างกำลังสามนะ อ่ะผลบวกกำลังสามนะครับ ผมพิสูจน์ในห้องไว้แล้วใช่ไหมครับ ว่าสูตรเนี้ยได้มาอย่างไงใช่ไหมครับ อ่าเวลาเราจำเราก็จำ a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณด้วย a กำลังสองลบ a คูณ b บวก b กำลังสองนะครับ ก็ได้นะ หรือใครจะจำแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ด้านข้างนะครับ หรือ จำว่า หน้าเท่ากับ a หลังเท่ากับ b นะครับ เราก็จะได้สูตร หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามนะครับ เท่ากับ หน้าบวกหลังนะครับ คูณด้วย หน้ากำลังสองลบหน้าคูณหลัง บวกหลังกำลังสองเนี่ย นะครับ หรือใครจะจำแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างนะครับ อ่ะประกอบความเข้าใจนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จง นะครับ แยก ตัวประกอบ พหุนาม อ่ะ x กำลังสามบวก หนึ่งพัน อ่า อันนี้ตัวอย่างที่ผม เอาให้เสริมก็คือให้เรามองรูปของ อ่าผลบวกกำลังสามให้ออกนะครับ อ่าเราดูตรงนี้ ตรงเนี้ยสีเขียวๆเนี่ย ผลบวกกำลังสามใช่ไหมครับ แสดงว่าพจน์หน้าก็ต้องยกกำลังสามพจน์หลังก็ต้องยกกำลังสามใช่ไหมครับ ต้องอยู่ในรูปกำลังสามทั้งคู่เราถึงจะเข้าสูตรได้ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับวิธีคิดนะ เราต้องมองภาพให้ออกว่า x กำลังสามบวก หนึ่งพัน ของเราเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็น x กำลังสามบวกสิบกำลังสามได้ไหมครับ อ่า บางคนคิดตามทันนะครับ เพราะว่า สิบกำลังสามก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ บางคนคิดไม่ทันนะครับ ลองเอา สิบ ไปคูณกัน สาม ตัว นะครับ ถ้าเขียนในรูปเลขยกกำลังนะครับ ก็คือ สิบ ยกกำลังสามนั่นเองนะครับ อพอเราเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ได้ x กำลังสาม บวก สิบ กำลังสามนะครับ เราก็จะได้ตัวหน้า เท่ากับ x ตัวหลังเท่ากับ สิบ ใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราเข้าสูตรเลยครับ จากสูตร นะครับ x กำลังจากสูตรนะครับ ต้องเขียนสูตรก่อนนะครับ จากสูตรนะครับ หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามจะเท่ากับ หน้าบวกหลังนะครับ คูณด้วยหน้ากำลังสองลบ หน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสองเนี่ย นะครับ ตัวไหนเป็นหน้าเป็นหลังนะครับ เราก็ให้แล้วนะครับ นี้ นะครับ หน้าก็คือ x ใช่ไหมครับ เราแทนเข้าไปเลยนะครับ x บวกสิบนะครับ สิบคือหลังนะครับ อ่าคูณด้วย x กำลังสองลบ x คูณสิบ บวกด้วย สิบกำลังสองนะครับอ่าปิดวงเล็บ นะ อ่าทีนี้ก็จะได้นะครับ x บวกสิบนะ คูณด้วย x กำลังสองลบสิบคูณ x ได้ สิบเอ็กซ์ นะครับ บวกสิบยกกำลังสอง นะแอบคิดสักหน่อยหนึ่ง สิบยกกำลังสองเท่ากับสิบคูณสิบใช่ไหมครับ สิบคูณสิบคือหนึ่งร้อยนะครับ ก็บวกหนึ่งร้อย อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วนะนี่นะครับอ่าการแยกตัวประกอบพหุนามกำลังสามหรือผล บวกกำลังสามนั่นแหละนะครับ จะแยกออกมาให้ดีกรีเขาลดลง หนึ่งนะครับ ก็คือสองแล้วก็หนึ่งนะครับ อ่าข้อนี้ก็จะตอบนะครับ อ่าตอบนะครับ x ยกกำลังสามบวก หนึ่งพัน เนี่ย จะเท่ากับ x บวกสิบคูณด้วย x กำลังสองลบ สิบเอ็กซ์ บวกหนึ่งร้อยนะครับ นี่ตอบ นี่คือ ผลบวกกำลังสามนะครับ เป็นยังไง ยากไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้าเราจำสูตรได้นะครับอ่ะฝากจำสูตรตรงนี้นะครับ อ่าจำแบบไหนก็ได้นะ ใครอยากจำแบบหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสาม นะครับ ก็ได้ หรือจำ a เป็นอ่าจำ a กำลังสามบวก b กำลังสามก็ได้นะ อ่ะไปต่อเรื่องถัดไป ผลต่างกำลังสามนะครับ อ่าเมื่อกี้ผลบวกใช่ไหมครับ ผลต่างก็คือเครื่องหมายลบนั่นเอง นะ ในห้องก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าสูตรที่มามายังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมายกตัวอย่างนะครับ อ่ะเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าให้ให้ให้ A เท่ากับหน้านะครับ B เท่ากับหลัง อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ A กำลังสามลบ B กำลังสามก็จะเป็น หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามจะเท่ากับ หน้าลบหลังนะครับคูณด้วยหน้ากำลังสองลบหน้าคูณหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับ อ่าใครจะจำก็ สามารถจำได้นะครับอ่าแบบหน้าหลังนะครับหรือแบบ A กับ B ก็ได้นะครับ อ่ะ เพื่อประกอบความเข้าใจนะครับ นะ อ่าตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ อ่ายี่สิบเจ็ด x กำลังสามลบ หนึ่งพันอ่ะ นะครับ นี่นะครับเขาให้แยก ตัวประกอบ พหุนาม นะครับ อ่ะ แยกตัวประกอบพหุนาม ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามนะครับอ่ะเราต้องมาดูรูปแบบนะครับผลต่างของเราก็เหมือนกันกับผลบวกใช่ไหมครับด้านหน้ากับด้านหลังก็ต้องยกกำลังสามทั้งคู่ เราถึงจะเข้าสูตรหน้าลบหลัง นะครับแล้วก็คูณด้วยหน้ากำลังสองลบหลังคูณหน้าหรือหน้าคูณหลังนะครับบวกหลังกำลังสองนะ อ่าเพราะฉะนั้น ก้อนนี้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ จาก นะ วิธีคิดนะ อ่า จากนะครับ ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามลบหนึ่งพันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นยกกำลังสามนะครับทั้งคู่นะครับ อ่ายี่สิบเจ็ดตัวเนี้ย นะครับผมสามารถเปลี่ยนเป็นสามกำลังสาม คูณด้วย x กำลังสามนะครับลบสิบกำลังสาม นะครับเมื่อกี้ผมก็ ยกตัวอย่าง หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ อ่า หนึ่งพัน ก็คือสิบยกกำลังสามนะครับ อ่าทีนี้ ทำไมครูถึงไปเปลี่ยนยี่สิบเจ็ดล่ะครับเพราะว่ายี่สิบเจ็ดมันก็สามารถเปลี่ยนเป็นเลขชี้กำลังสามได้ใช่ไหมครับ อ่ายี่สิบเจ็ดก็คือสาม คูณสามคูณสามนะครับ อ่า ก็จะได้ยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะ อ่ะเรามาดูตรงนี้หน่อยนะครับ A กำลังสามคูณ B กำลังสามเนี่ยคุณสมบัตินะครับ อ่าคุณสมบัติ A คูณ B ทั้งหมดกำลังสามนะครับ A กำลังสามคูณ B กำลังสามนะครับ เราสามารถนำฐานเนี่ยมาคูณกัน แล้วเอาวงเล็บใส่ให้เขาทั้งหมดยกกำลังสามนะครับอ่าเราก็จะได้นะครับสามคูณ x เนี่ยทั้งหมดยกกำลังสามแล้วก็ลบสิบยกกำลังสามอ่ะทีนี้ให้เรามองเป็นก้อนนี่นี่ก้อนกลมๆเนี่ยเราก็จะได้ให้อ่าหน้านะครับเท่ากับ สามเอ็กซ์ ใช่ไหมครับหลังเท่ากับสิบใช่ไหมอ่าเห็นไหมครับมันก็จะเข้าสูตรได้ง่ายนะครับมันก็จะเข้าสูตรได้ง่ายนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เขียนสูตรประกอบนิดนึงนะครับจากสูตรนะครับอันนี้ทำไมครูถึงเขียนนะครับผมอยากให้พวกเรานะครับจำสูตรให้แม่นนะอ่าแต่เวลาแสดงวิธีทำเราไม่ต้องอ่าเขียนก็ได้นะครับอ่าตั้งแต่ครูก็ยังหลงนะครับ <laughs> จากหน้าเป็นหลังจะกลายเป็น A กับ B แล้วนะครับหน้าลบหลังนะครับคูณด้วยหน้ากำลังสองลบหน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสองนี่นี่คือสูตรใช่ไหมครับแล้วเราก็นำหน้ากับหลังเข้าไปแทนนะครับแทนเลยนะครับสาม เอ็กซ์ เนี่ยทั้งหมดยกกำลังสามลบด้วยสิบกำลังสามจะเท่ากับนะครับหน้าก็คือ สามเอ็กซ์ ลบหลังก็คือสิบอ่ะอ่ะทีนี้ก็เป็น สามเอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับลบด้วย สามเอ็กซ์ คูณสิบนะครับบวกสิบยกกำลังสองปิดวงเล็บนะอ่ะปิดวงเล็บนะครับอ่ะก็จะเท่ากับนะครับ สามเอ็กซ์ ลบสิบนะครับอ่ะตรงนี้นะครับตรงนี้สีเหลืองๆที่ครูจิ้มเนี่ย สามเอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับเราก็สามารถนำ สามเอ็กซ์ เนี่ยทั้งหมดกำลังสองเนี่ยสามารถกระจายเลขชี้กำลังเข้ามานะครับมันก็จะเป็นสามยกกำลังสองคูณด้วย x ยกกำลังสองลบด้วยสามคูณสิบเป็น สามสิบเอ็กซ์ บวกสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยนะครับอ่ะข้อนี้ก็จะได้นะครับ สามเอ็กซ์ ลบสิบนะครับคูณด้วย เก้าเอ็กซ์ กำลังสองลบ สามสิบเอ็กซ์ บวกสิบเออบวกหนึ่งร้อยนะครับอ่ะข้อนี้ก็ตอบนะครับ นี่เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะพอเราทำทั้งสองอ่ะผลบวกและผลต่างแล้วนะครับ ก็น่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้นอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวครูขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะค่อยๆทำนะครับ คณิตศาสตร์มันไม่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 ได้ยากหรอกนะครับ ขอแค่เราเปิดใจรับนะครับ เปิดใจเรียนรู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง ชุ่มคอนะครับ อืม ทีนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ อันนี้ตัวอย่างนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ อ่ะ แต่เราจะไปที่แบบฝึกหัดกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ อ่า จงนำตัวอักษรที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ มาเติมในช่องว่างข้อความด้านซ้ายมือที่มันสัมพันธ์กัน ก็คือให้จับคู่นะครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย คุณก็ไปดูขวามือมี A มี B มี C ใช่ไหมครับ มี D มีอะไรลงมาเนี่ย เป็นตัวอักษรนะครับ อ่า ให้นำมาเติมใส่ในนี้ โอเคไหม อ่า เราก็ไปดูว่าเราจะแยกออกมาเนี่ย ได้ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ อ่า ตัวไหนนะครับ อ่ะ เรามาดู อ้าว ข้อหนึ่งเหมือนยกตัวอย่างแล้วนี่ อ้าว ข้อหนึ่งเหมือนยกตัวอย่างแล้วนะครับ เอ้า แถมฟรีแล้วนี่ข้อหนึ่ง เอาเอาเอาเฮ้ย มีไหม มีไหม โอ้โห เกือบนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ข้อหนึ่งเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ อ่า ข้อหนึ่งเป็นเครื่องหมายลบ แต่ไม่ต้องกลัวนะ อ่า เราก็แยกเอาก็ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่า ถ้าเราจัดรูปนะครับ มันก็จะเป็น x กำลังสามลบสิบกำลังสามใช่ไหมครับ อ่า เราได้ตัวหน้าก็คือ x ตัวหลังก็คือ สิบ ใช่ไหมครับ เราไปหา x ลบสิบไว้เลยนะครับ ตัวไหนคือ x ลบสิบครับ อ่า x ลบสิบขึ้นก่อนนะครับ อ่า x ลบสิบนะ x ลบสิบนะ มีอยู่ อ่า ข้อ G กับข้อ M อ่ะ คุณว่าข้อไหนครับ อ่า คุณว่าข้อไหนครับ อ่า คุณก็ใส่เข้าไปอีกนะครับ หน้าลบหลัง แล้วก็หน้ายกกำลังสองนะครับ ลบหน้าคูณหลังก็จะเป็น สิบ เอ็กซ์ อ่า ข้อไหน ข้อไหน อ่า ข้อ M ใช่ไหมครับ ข้อ M ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวนะ อ้าว เมื่อกี้นี่ใส่เครื่องหมายผิดนะนี่ เห็นไหมนี่ เครื่องหมายบวกนะครับ ผมก็ว่าอยู่ อ่ะ ไม่เป็นไร เติมบวกเข้าไปนะครับ <laughs> ขออภัย ขออภัย ดูผิดตาลายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ แล้วก็ บวกด้วยนะครับ หนึ่งร้อย อ่า ตรงกับตัวอักษรตัวไหนครับ ตัว G หรือตัว M ครับ อ่า ตัว M นะครับ นี่ เติมตัว M เข้าไปนะครับ ตัว G ไม่ใช่นะครับ เติมตัว M นะครับ ป้าม นี่ เรียบร้อยนะครับ ถูกต้องนะ อ่ะ ต่อไปข้อสองนะครับ ข้อสองเนี่ย หกสิบสี่ นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็น สี่ ยกกำลังสาม อ่า คูณด้วย x กำลังสาม บวกด้วย หนึ่ง กำลังสาม นะครับ ตัวเนี้ยก็จะได้ สี่ x ทั้งหมดกำลังสาม บวก หนึ่ง กำลังสาม อ่ะ เราไปหา สี่ x บวกหนึ่ง ขึ้นต้นนะครับ อ่า ขึ้นต้น สี่ x บวกหนึ่ง นะครับ นี่ไงนะครับ ตัว J นะครับ มีข้ออื่นไหม ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ J เลยนะครับ อ่า นี่ง่ายปานนี้ มีอีกไหมครับครูนะครับ อ่า มันขึ้นต้นด้วย อ่า หน้าบวกหลังใช่ไหมครับ เราไปหาหน้าบวกหลังไว้ก่อน เห็นไหมครับ เราก็ตอบได้อย่างง่ายนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปแยกนะครับ อ่า ต่อไปข้อสาม แปดเนี่ย ครูสามารถเปลี่ยนเป็น สองกำลังสาม คูณ x กำลังสาม บวก อ่า ห้า ยกกำลังสาม ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่า ครูก็จะรวมตัวเนี้ยนะครับ เป็น สอง คูณ x ทั้งหมดยกกำลังสาม บวกห้า อ่า อันนี้คือหน้า อันนี้คือหลังใช่ไหมครับ คุณก็จะไปหา สอง x บวกห้า ให้เจอนะครับ สอง x บวกห้า คือข้อ ข้อ F มีอีกไหมครับ ข้อ F แล้วไม่มีนะครับ มีข้อเดียวก็คือข้อ F นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ F นะครับ อ่า เป็นไง ง่ายไหม เออ เป็นไงล่ะ นะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับ ข้อสี่ หนึ่งพัน นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็น สิบ กำลังสาม คูณด้วย x กำลังสาม ลบด้วย หนึ่ง กำลังสาม อ่า ก็จะได้ สิบ x ทั้งหมดยกกำลังสาม ลบหนึ่ง กำลังสาม ให้เราไปหานะครับ สิบ x ลบหนึ่ง ขึ้นต้นนะครับ อ่า สิบ x ลบหนึ่ง ขึ้นต้นนะ มีไหม มีไหม อ่า A B C อ่า ตัวไหนที่ขีดแล้วก็คือเติมแล้ว นี่ไง ตัว L ใช่ไหมครับ อ่า ตัว L สิบ x ลบหนึ่ง มีอยู่ที่ตัว L ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเติม L เข้าไปนะครับ ต่อไปข้อห้า ข้อห้า ข้อห้า นะครับ ข้อห้า นะครับ หนึ่งอยู่ด้านหน้าลบหกสิบสี่ x อยู่ด้านหลังนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับหนึ่งนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นหนึ่งกำลังสามก็มีค่าเท่าเดิมนะครับลบด้วย หกสิบสี่ก็คือ สี่ x อ่า สี่กำลังสามคูณ x กำลังสามนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ยุบตัวนี้เข้ามานะครับเป็นหนึ่งกำลังสาม อ่า ลบด้วย สี่ x ทั้งหมดกำลังสามนะครับ หน้าก็คือหนึ่งหลังก็คือ สี่ x ใช่ไหมครับเราก็ไปหาหนึ่งลบ สี่ x ให้เจอนะครับ อ่าหนึ่งลบ สี่ x ข้อไหนครับอ่าไปหานะครับ A B C D อ่า D นะครับ อ่า D นะครับหนึ่งลบ สี่ x มีข้อเดียว อ่าตอบ D นะครับ อ่าเราต้องแยกหน้าต้องแยกหลังให้ออกนะครับ อ่าต่อไปข้อหกนะครับ อ่าข้อหกแล้วนะครับ แปดนะครับครูสามารถเปลี่ยนเป็นสองยกกำลังสามคูณ x กำลังสามลบ ห้ากำลังสามใช่ไหมครับ อ่าแต่อยู่ในรูปผลต่างใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนตัวนี้ เป็น สอง x ทั้งหมดกำลังสามลบห้ากำลังสามนะครับ อันนี้คือตัวหน้าอันนี้คือตัวหลังนะครับเราต้องไปหา สอง x ลบห้า นะครับให้เจอนะครับแล้วก็ตามด้วยหน้ากำลังสอง บวกอะไรนะครับอ่าแต่เราต้องไปหาตัวนี้ให้เจอก่อน สอง x ลบห้า ข้อไหนครับอ่าอ่า a เป็นห้าลบ สอง x ไม่ใช่อ่าข้อ C นะครับ ข้อ C นะครับ อ่า สอง x ลบห้ามีข้อเดียวนะครับอ่าข้อ C เติม C นะครับ นี่เป็นไงล่ะ นี่คือวิธีการคิดนะครับต่อไปข้อเจ็ดนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นเก้ายกกำลังสามคูณ x กำลังสามนะครับบวก แปดพัน นะครับ แปดพัน คือ ยี่สิบกำลังสามนะครับ เราก็จะได้ เก้า x ทั้งหมดกำลังสามบวก ยี่สิบกำลังสามเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาหน้า บวกหลังนะครับก็คือ เก้า x บวก ยี่สิบ ให้เจอ นะครับข้อไหนครับ นี่ไงอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ กับ i นะครับเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วนะครับ h กับ i มีสองข้อตอบอะไรครับ อ่าเราดูสูตรนะ ผลบวกนะครับหรือผลบวกกำลังสามนั่นแหละนะครับมันจะเป็นหน้า กำลังสาม อ่าก็คือหน้าบวกหลังนะครับคูณด้วยหน้ากำลังสองลบหน้าคูณหลัง นะครับบวกหลังกำลังสอง แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายลบนะครับก็ต้องตอบข้อ H นะครับ นี่นะครับ เป็นไงเหลืออีกสามข้อนะครับ เวลาคิดเราก็คิดให้สุดเลยก็ได้นะครับ ถ้ามันมีช้อยที่เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะ ต่อไปข้อแปดนะครับ ใกล้แล้วนะครับ อีกสามข้อนะ อ่า ข้อแปด หนึ่งพัน ครูสามารถเปลี่ยนเป็นสิบยกกำลังสามคูณด้วย x กำลังสามบวกด้วยหนึ่งกำลังสามก็มีค่าเท่าเดิมใช่ไหมครับ อ่า ครูก็จะได้ สิบ x ทั้งหมดกำลังสามบวกด้วยหนึ่งกำลังสามนะครับ เราต้องไปหานะครับ สิบ x บวกหนึ่งให้เจอนะครับ อ่า สิบ x บวกหนึ่ง ข้อไหนครับ อ่า ข้อ B นะครับ อ่า เติมเลยนี่ ข้อ B นี่ไม่มีผิดนะครับ ถ้าคุณหาได้อย่างนี้นะ เหลืออะไรครับ เหลือ K กับอะไร กับ A กับ E อ่า กับ N อ่า มันมีเหลือสี่ แต่ว่าต้องเติมแค่สอง ใช่ไหมครับ อ่า คุณจะเติมอะไรนะครับ คุณอย่าเดานะ <laughs> คุณต้องแยกนะครับ อ่า มาแยกต่อนะครับ ยี่ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือห้ายกกำลังสามนะครับ ลบแปด นี่ก็คือสองยกกำลังสามคูณ x กำลังสามนะครับ เราก็จะได้ห้าลบ สอง x ทั้งหมดกำลังสามใช่ไหมครับ อ่า เราต้องไปหาห้าลบ สอง x ให้เจอนะครับ นี่คือตัวหน้านะ ห้าลบ สอง x ตัวไหนล่ะ มันมีตัว n กับตัว a นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาต่ออีกขั้นหนึ่งนะครับ อ่า มาดูตรงนี้นะ ห้ากำลังสามลบ สอง x ทั้งหมดกำลังสาม มันจะเท่ากับห้าลบ สอง x ใช่ไหมครับ คูณด้วยห้ากำลังสองบวกด้วยห้าคูณ สอง x บวก สอง x กำลังสอง อ่า ทั้งหมดกำลังสองนะ แสดงว่าคุณต้องไปหาตรงนี้เป็นบวกสิบนะครับ บวกสิบนะ อ่า บวกสิบนะครับ อันนี้บวกยี่สิบนะครับ a บวกยี่สิบไม่ใช่ละ ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบตัว n นะครับ อ่า ตัว n บวกสิบอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ตรงนี้เป็นห้ากำลังสองก็คือยี่สิบห้า เขาแค่สลับที่การเขียนนะครับ อันนี้เป็น สี่ x กำลังสองนะครับ อ่ะ ก็เลยตอบ n นะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ แปดพัน เราก็เปลี่ยนเป็นนะครับ ยี่สิบกำลังสามคูณ x กำลังสามลบนะครับ เก้ายกกำลังสามนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ อ่า เป็น ยี่สิบ x ทั้งหมดกำลังสามนะครับ ลบด้วยเก้ากำลังสาม อ่า หน้าเรานะครับ ก็คือ ยี่สิบ x หลังเราก็คือเก้าใช่ไหมครับ เราก็ต้องหา ยี่สิบ x ลบเก้าให้เจอนะครับ ยี่สิบ x ลบเก้า อันนี้ j เอ้ย อันนี้ i ไม่ใช่นะครับ เป็น เก้า x บวกยี่สิบ นะครับ อ่า ตัว e นะครับ อ่า ตัว e ยี่สิบ x ลบเก้า มีตัวเดียวนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเราต้องเติม e นะครับ ลงไปนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไง วิธีการคิดยากไหมครับ อ่ะ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากนักเรียนนะครับ ทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ อ่ะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับ อ่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจสงสัยสามารถสอบถามได้ใต้คลิปนะครับ อ่ะ อี พี นี้คุณครูลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ